สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาต่อ อี พี สอง กันนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้กราบสักการะพระพุทธมหาธรรมราชา องค์จำลอง แต่ก็เป็นองค์ที่ใช้ในการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำของทุกปี วัดไตรภูมิตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อย เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธมหาธรรมราชาเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะลพบุรี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ตามตำนานเล่าว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ออกหาปลาในแม่น้ำป่าสัก วันนั้นเกิดเหตุอัศจรรย์ เนื่องจากกระแสน้ำในบริเวณนั้นหยุด และเริ่มมีพรายน้ำผุดขึ้นมาทีละน้อย จนดูคล้ายน้ำเดือดและกลายเป็นน้ำวนขนาดใหญ่ กลางวังวนน้ำนั้นมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งลอยน้ำขึ้นมา เจ้าเมืองเพชรบูรณ์จึงได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดไตรภูมิ มีนามว่าพระพุทธมหาธรรมราชา ต่อมาพระพุทธรูปได้หายไปในวันสารทไทยตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ จนไปพบองค์ท่านดำผุดดำว่ายลักษณะเหมือนการเล่นน้ำที่วังมะขามแฟบ จึงอัญเชิญองค์ท่านไปประดิษฐานไว้ณวัดไตรภูมิอย่างเดิม ในปีต่อมาวันสารทไทยท่านก็ได้หายไปอีก เพื่อไม่ให้ท่านหายไปอีกในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี จึงนำท่านมาสรงน้ำที่วังมะขามแฟบ ปัจจุบันคือท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมาร จนกลายมาเป็นประเพณีอุ้มพระดำน้ำของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งสืบทอดมากว่า สี่ร้อย ปี ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนะครับ